สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาขอแชร์วิธีเก็บน้ำมะนาวนะคะ ที่สามารถพร้อมใช้งานแล้วก็เก็บไว้ได้นานเป็นปีๆนะคะ ที่คุณแม่ทำอยู่มาแชร์ประสบการณ์กันนะคะ อันนี้เป็นมะนาวที่ซื้อมาเมื่อวานนะคะ ซื้อมา 3 โล 50 บาทเองค่ะ ส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ คุณแม่อย่างเราก็พลาดไม่ได้นะคะ ที่จะต้อง รีบซื้อมาจัดเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็หั่นแบบนี้นะคะ จะได้บีบง่ายนะคะ เพราะว่าที่บ้านไม่มีที่บีบ ไม่มีเครื่องบีบนะคะ เนี่ยเราก็บีบมือง่ายๆแบบนี้ค่ะ ทำแป๊บเดียวนะคะ มะนาวบีบง่าย เนี่ยค่ะ แบ่งให้เป็น3ส่วนแบบในรูปเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็ บีบไปค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ไปซื้อถุงนะคะ มันเป็นถุงที่หาซื้อได้ใน Lazada นะคะ Shopee ก็มีขาย มันเป็นถุงใส่น้ำแข็งนะคะ ไม่กี่บาทเองค่ะ มี 20 กว่าบาทเอง มี 10 ลูกนะคะ อันนี้มะนาว 3 โล ก็ใช้ไป 3 มะนาว 3 โลก็ใช้ไป 3 ถุงเองนะคะ เนี่ย นี่คือ 3 โลเลยนะคะ เป็นไงคะ ง่ายไหมคะ พอจะใช้ก็เด็ดออกมาเลยนะคะ หักออกมาได้เลยนะคะ เลิศไหมคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Baby, you don't know me. Baby, you don't know. Show you all the stars.